สวัสดีจ้าเมื่อนี้พากันมาเล่นสวนน้ำ
จะลงน้ำมันก็เปียกเหมือนเดิมไงลูก
ขอนแก่น พาน้องนาริตะน้องโตเกียว มาเล่นสวนน้ำพี่น้อง พูดนะเอ้ยตื่นเต้นหลายก็มูลูกใคร ไปทางไหนอ่ะ ตรงไปเลยค่ะลูกทางนู้นค่ะ
มาทางนี้ลูกมา
มาทางนี้ค่ะลูกทางนั้นไม่มีคนค่ะมีแต่ผีป่าช้า หอบยังแม่ไม่เอ้ย
หัวอันของลูกเนี่ย
อ่ะไปเลยค่ะ โอเค โอ้โหสวนน้ำใหญ่ไหมคะ
มาจับมือแม่ก่อน
ใหญ่ไหมคะสวนน้ำใหญ่ไหมคะ ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่นะ
อ่ะก้าวขา
ชนล้น
ตึ๊บโอเค อู้อะไรอ่ะสไลเดอร์ใหญ่มาก
<laughs> นายตาจะได้น้ำไหมเนี่ย
ไม่
เหรอ
กลัวพะนะ
กลัวจริงเหรอ
ไม่จริงมาก
กลัวจริงมาก
ป้านายตาดูนี่สูงมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
สวนน้ำคือบุคคลมีเป็นคนแบบไหน โอ้ยนายตากล้าขึ้นไหมเนี่ยมันสูงจังเลย เครื่องบางอย่างก็ไม่มีคนเลยเนี่ยเนาะ
ใหญ่มาก เขาเลยสิกล้าเล่นเขากล้าเล่นบอ
บัว เขาปีแต่ตอนนี้ไม่มีคน
ตอนนี้เขาปิดแล้วเขาน่าจะเปิด
เปิดเป็นโซนอ่ะ
น่าจะเปิดมองเดียวละมั้งเปิดโซนเดียว
พี่ๆก็มาด้วยพี่ๆสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ๆโอ้พี่ๆก็มานำ
มันมีถัง
คนนะ
มาแล้ว
คือมาเครื่องแม่เลี้ยงใส่
มาแล้ว
มาแล้วบ่
มายังมายัง
มาแม่แม่ นี่นั่นนั่นยาวยาว มียาวยาวสูงด้วย มียาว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 
แล้วพร้อมกันนะแล้วพร้อมกันนะกรีดพร้อมกันนะ
ก็จะ
กินกินแล้วพร้อมกันแล้วกรีดพร้อมกันนะ
สมุนสามสมุนเพิ่นก็มานำ อันนี้ลูกพี่นี่หัวหน้าเขาว่าเขาว่าเป็นหัวหน้านะ ในตาหัวหน้าตาต้องจ่ายนะว่าท่าน
ตอนมันจับเป็นหัวหน้า
เป็นว่าในตาเป็นหัวหน้าแล้วตาต้องจ่ายว่าท่าน
นาริตาเป็นหัวหน้าจริงเหรอ นาริตาเป็นหัวหน้าจริงเหรอ
ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ ถ้าไม่ดีใจให้พากลับบ้านนะดีใจไหม
เครื่องมือถ้าหลุดออกก็คือ
นั่นนะโอ้ย
ถ้าหลุดออกก็คือไม่ได้เล่น
ไทยไทยไปค่อยเนาะ
โอ้
ตลอดไป
คุณนะโอ้ลองเอาเพลงเปลี่ยน เรื่องมันเป็นมันเป็นมันทะเลเลยอ่ะ ตามมานี่ค่ะลูก แม่จะเอาลูกด้วยนะ เป็นชายหาดนะแม่
เมื่อกี้แม่มาล่ำมาหันละ กล้าไหม ป๊าป๊าไม่ต้องเอาลูกเดี๋ยวก็ลงน้ำ
ไปลูกปะ หนูกลัว
ของน้ำอยู่ทางไหน
อ๋อมันเป็นเหมือนชายหาด
ให้แม่เล่นด้วยไหมอ่ะ แม่เล่นด้วยไหมไม่มีชุดนะ
เต็มมาแล้ว
เดินค่ะลูกเดินเดินหน้าไปไอตีหายไอตีเลย
ว่างยัง
มาจับมือหน่อยมาจับมือจับมือ
หายตีเลย ห่วงยางห่วงยางลูก มัดผมก่อนลงน้ำค่ะ
มาแล้วเอาเสียมา ทางไหนทางไหน
เพลงน่ะนะ
เปิดเพลงกับแบบปวดหัวมากเลย
เดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อนพี่ก็เปลี่ยนชุดก่อน
ขอหมอลำนะคะ
หนูก็เปลี่ยนชุดพี่ก็
ขอหมอลำหน่อยค่ะในตาชอบหมอลำค่ะอุ้ยตีนมานะ ในตาแกล้งแห่จะไหน
เออกินนี้
มุ้ยบีบ่
มึงมึงแม่มาให้ดีๆบ้าง บ่มีบีดอกมัดจุ่มเลย เอาลงน้ำมันกับพังคือเก่าล่ะ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ มาเปิดบูธอยู่ที่ ขอนแก่นก็เลยปูดเปิดบูธตอนเย็นพี่น้องก็เลยถือโอกาสพานาริตามาเล่นสวนน้ำตอนเช้า ตอนแรกเราจะไปทำงานกันนะครับ ว่างสองวันก็เลยมาทำเปิดบูธสินค้าแบรนด์นาริตะ โลชั่นโตเกียวโลชั่น เอ็กเอสนาริตะ อืม มาไกลปานใดก็บ่ลืมที่จะพกพี่น้อง มาไกลขนาดไหนหรือมาสวนน้ำก็ไม่ลืมที่จะพกเพราะว่าเพื่อมากินข้าวเที่ยงอยู่นี่เขาก็จะกิน อันเนี้ยหนึ่งเม็ด พอหลังอาหารเช้าหลังอาหารเที่ยงสิพูดผิด
ให้จะถอดชุดลูกไหม
หลังอาหารเที่ยงหนึ่งเม็ดค่ะ
ไม่เปลี่ยนชุดเนี่ย
หลังอาหารเที่ยงหนึ่งเม็ดหลังอาหารเย็นหนึ่งเม็ด
ขี้ยังผมขี้ไหม
ใครอยากหุ่นดี
ไม่ ขี้ไหม
กระชับสัดส่วนเอวเล็กลงลดน้ำหนักตัวนี้ไม่ปวดหัวไม่โยโย่
จะขี้ก่อน
ห้าร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับอันนี้คือห้าร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องทันทีเลย นะครับซื้อสองแถมสองซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อห้าแถมห้าซื้อสิบแถมสิบ นะครับพี่น้องซื้อห้าชุดขึ้นไปได้เป็น ตัวแทนจำหน่ายนะครับพี่น้องซื้อห้าชุดห้าห้าแถมห้าได้เป็นตัวแทนเลย ตัวนี้คือสูตรลดลงห้าถึงสิบโลต่อหนึ่งเดือนนะครับพี่น้องให้กินวันละสองเม็ดหลังอาหารเที่ยงหลังอาหารแลง หลังสิบแปดนาฬิกาให้งดอาหารงดแป้งนะครับพี่น้องให้กินพวกเป็นโยเกิร์ตผลไม้เป็นนมแทนจะลงไวมากหนึ่งเดือนจะลงไวมากเลยนะครับพี่น้องนี่คือเอเอนาริตะ ฝากไว้นำพี่น้องใครอยากได้ก็พิมพ์สนใจเลยนะจ๊ะ
มาแล้วน้ำขึ้นมาแล้ว
มานี่มา หาพ่อเร็ว ตาตามานี่มา <laughs> อ่ะ คุณเดตันเนี่ย คุณเดตันเนี่ย
น้องกลัวคลื่นพ่อไปจับมือพ่อไป จับมือลูกไปที่ล่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อีสูเลยเนี่ยนั่งลงเลย นั่งลงเลยลูกนั่งลงเลย โอเค <laughs> เออ โอ้โหนางเงือกน้อย
ว้ายกลัวไหมคะ
เนี่ย คุณนะ เล่นน้ำเอื่อยน้ำอายพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเนี่ยเนาะ นายตา อ่าเดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวไปไปห้องในก่อนเดี๋ยวหนูไปห้องในก่อน ไปรอนี่ก่อนมาพี่มาเลย โอเค อ่ะ พี่จะจับจับไว้โอเคค่ะน้องเข้าไปเลยค่ะ ไม่น้องเข้าไปอย่างนี้น้องเข้าไปอย่างนี้โอเคน้องขาเข้าไปเลยลูกน้องขาเข้าไปเลย โอเคค่ะ
มากเลย
โอเค โอเคค่ะแล้วน้องน้องก็จับนี่ค่ะ น้องจับนี่ค่ะ
เดี๋ยวอ้วก
ไม่ไม่น้องจับนี่ค่ะสองมือจับนี่โอเค แล้วน้องลุกขึ้นหน่อยน้องลุกขึ้นหน่อยเร็ว
พ่อบิ๊ก น้ำเข้าจมูก
เออ น้องลุกขึ้นก่อนเร็วน้องลุกขึ้นด้วยนะน้องน่ะน้องตาลุกขึ้นด้วย โอ้โหนายตาชอบใจมากเลยใช่ไหมคะชอบไหมคะ ชอบไหมลูก
ชอบ
ฮะ
ชอบ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
จะเล่นชอบค่ะชอบค่ะ
ชอบไหมคะ ชอบค่ะโอ้ยฮอนแดดได้บ้านี่ เล่นไปสักพักก็เลยอะไรค่ะ ไปใส่ชูชีพกันทุกคนพี่น้อง เล่นไปสักพักคุณพ่อก็เลยบอกน้องๆมาใส่ชูชีพนะครับ แต่น้ำตื้นก็ต้องใส่เนาะเพื่อความปลอดภัยนะ ก็เลยให้ใส่ทุกคนเลยจ้า แล้วคุณพ่อก็ดูแลน้องใกล้ชิดอย่าง เป็นอย่างดีนะฮะ เออ น้ำไม่ลึกหรอกเป็นน้ำตื้นๆน้ำแบบ ชายหาดเป็นน้ำชายหาดพี่น้อง อะไรลูกเป็นไรคะ เสียงดัง เสียงดังบ่ มันร้อนมาก โชคดีวันนี้ที่มีแดดนะฮะ อากาศคือปลอดโปร่งมากไม่มีแดดเลย มันร้อนมากสิลูก เนตาดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะลูก
โอ้ย
ชอบไหมหนูชอบน้ำไหม
อุ้ยกลัว
หนูชอบน้ำไหม
อืม
ชอบไหมคะ
หนูกลัว
กลัวอะไร
กลัวแล้วหนูน้ำ
กลัวไหนอ่ะ
กลัวน้ำไหน
กลัวน้ำไปงั้นกลับบ้านปะ
อืม
เอ้า เจ๊บอกกลัวน้ำแหม
อืม
โอ้ยกลัวน้ำยังวะบ่กลับเลยปะ